ช่องกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนค่ะ แล้วมารับชมรถสวยๆด้วยกันทุกๆวันเลยนะคะ รถเก๋ง รถกระบะมือสองสี่ประตูค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล รถปีศูนย์เจ็ด เล่มชุดโอนมีครบค่ะ ภาษีหกเก้า เลขไมล์ สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตร หน้าหลังเดิมๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็น ขับทางไกลสบาย รถมือสองมีริ้วรอยตามกาลเวลาและอายุการใช้งานนะคะ มีแลกเกอร์ลอกบ้างตามรูปเลยค่ะทุกท่าน เลขไมล์ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เล่มชุดโอนมีครบ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาตัดสดตามสภาพ รถอยู่แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจโทรคุยนะคะ โทรติดต่อผู้ขายด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้า โทรอัปเดตสถานะของรถกันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อความสะดวกของทั้งสองฝ่าย สวัสดีค่ะ